สวัสดีค่ะ มื้อนี้เหตุการณ์เหตุงาน
สวัสดีครับผม ฮักเด้อ ลูกอิสาน เสาร์คลิปนี้มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับพี่น้อง มื้อนี้สิพา พี่พาน้องเบิ่ง แม่เสือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้อละเว็นนะครับ เย็บผ้า นะครับ ทำงานอยู่นี่แหละครับ หม่องเฮ็ดงานหม่องอยู่หม่องเซาก็เป็นทรงรกๆแหน่พี่น้อง เพราะว่าเป็น เย็บผ้าเป็นธุรกิจในครัวเรือน มีจักรมีเตารีดสายไฟสายฟืนพะรุงพะรัง แหน่จักหน่อย ครับก็บ่ได้ สะอาดคือโรงงานใหญ่ๆเขาเจ้า นะครับ นี่แหละครับแต่ละมื้อละเว็นก็ได้ เย็บผ้า งานช่วงนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆครับพอได้เฮ็ดอยู่ งาน เข้ามาได้เฮ็ด ได้หาอยู่หากินนำ แม่เสือกำลังเย็บอยู่นี่แหละครับเบิดมื้อ นั่งเย็บผ้า นะครับ นี่แหละครับซุ้มเย็บไปแล้วก็มีซุ้มตัดไว้ก็มีนะ เย็บไปแล้ว ซุ้มเฮ็ดไปแล้วก็มี อ่าเป็นงาน งานที่เฮ็ดไปแล้ว นี่แหละครับเป็นสถานที่เฮ็ดงานก็ได้ หม่องหลับหม่องนอนหม่องอยู่หม่องเซา หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหม่องทำมาหากินอยู่หม่องเดียวกันเบิดเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็ยังไคแน่ครับมีงานเข้ามาเฮ็ดเรื่อยๆ พอได้ บ่เหงาบ่ว่าง นะครับเฮ็ดงานเย็บผ้า ก็จั่งซี้ล่ะครับหาอยู่หากิน ทำมาหาอยู่หากิน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข คิด อิหยังก็ให้ได้สมพรปรารถนา ส่วนฮักเด้อลูกอิสานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ